กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สาวเหลือหน่อยคนเดิมนี่แหละจ้ะ
เก่าคือเก่า
เพิ่มเติมก็คือว่าอยากสิมาแก้ตัวเรื่อง หวานนี่จ้ะที่ว่าสาวเหลือหน่อยกินกินแล้วก็เผ็ดนะจ้ะกิน แล่นหนีก่อนนะจ้ะ มื้อนี้อากาศนะจ้ะเนาะอากาศ ล้มจะล้มเบิ่งหัวสาวเหลือหน่อยนั่นน่ะ ปิวไปปิวมาอยู่แต่หัวนะจ้ะเดี๋ยวจังใดเพราะว่านั่น
กินเนาะแล้วเฮาอั่น
รู้สึกว่า ก้อนเมฆ เริ่มหนาแล้วจ้ะ ไปเจอกันเลยจ้า
นี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า
ตั้งนั่งจ้ะลากมาจากเมืองไทยตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วจ้ะ คนเฮ็ดให้สาวเรือหน่อยเพื่อนนั่นก็บ่ยั้งแล้วเนาะจ้ะเนาะเพิ่นไปแล้วไปอันเกิดใหม่แล้วจ้ะ ปักหัวเขียวหลายหลายจ้ะพี่น้องจ้ะไล่ก่อนนะจ้ะเนาะ มื้อนี้นะจ้ะเนาะอาหารสิงโตคืออันนั้นส่อง
จ้ะเนาะอื่นๆ
สาวเรือหน่อยก็กินอยู่จ้ะกินก็บ่ค่อยดูปานใดเนาะจ้ะเนาะเรื่องดิบๆใดๆนี่สาวเรือหน่อยบ่อัน อันค่อยถนัดปานใดจ้ะ อัน เรื่องตับดิบคืออันช่องอื่นๆเพิ่นกินเนาะจ้ะเนาะสาวเรือหน่อยก็ บ่บ่ถนัดจ้ะบ่กินเลยจ้ะเรื่องดิบเนาะจ้ะ จ้ามากินกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ลมจ้ะลมแห้งๆจ้ะมื้อนี้ บักหัวเขียวก็หลายจ้ะ ป้าอยู่หน้าบ้านแล้วอั่น นั่งซองเบิ่งสาวเรือหน่อยกำลังสิกินอันอาหารสิงโตจ้ะจ้าก่อนเขาสิกินเนาะจ้ะเนาะกะ นี่เลยจ้ะ เหล้าขาวจักหน่อยนึงจ้ะเนาะจ้ะเนาะค่ะพยาธิจ้ะ อู้ล่นจ้ะล่น เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะว่าอัน แกเอามาจากเมืองไทยเนาะจ้ะยกจ้ะ กินแล้วจ้ะเนาะ อ้ำ อืม เออ มันห่อนจ้ะ นี่ก็เลยจ้ะเฮาอัน ลงมือกินกันเลยแล้วจ้ะเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอาไว้นี่ก็นะจ๊ะเนาะเนื้อดิบนี่จ้ะ ขั้นแรกนี่แหละจ้ะเนื้อเพิ่นอัน เฮ็ดอัน บางๆไม่ให้เฮาแล้วจังใดอัน จัดการเลยจ้ะเดี๋ยวป้า ข้างบ้านแล้วสิแลนมากินน้ำมัน หยาดสาวเรือหน่อยกินจ้ะ เมื่อวานนี่ เผ็ดหลายจ้ะมื้อนี้คือเบิ่งทรงสิบ่เผ็ดดอกจ้ะ ใส่พริกหน่อยเดียวจ้ะมื้อนี้ อืม เผ็ดคือเก่าอยู่ <laughs> แต่หากว่า โหระพาจะปลูกไว้เองจ้ะสาวเรือหน่อยปลูกไว้ ปลูกไว้หน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ลมพัดอยู่ซะเนาะเอาเอาลงข้างล่างนะจ๊ะเนาะ ลมมันแห้งจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ คำ ใหญ่ๆเลยนะจ๊ะเนาะ จัดการจ้ะ อืม
กระเทียมจ้ะ
อืม ต้นหอมใหญ่จ้ะพี่น้อง ปกตินะสาวเรือหน่อยนะที่ระวังการกินเนาะจ้ะเนาะกินกระเทียมกินหอมจังซี่นะจ๊ะเนาะ บ่ค่อย กล้ากินหลายปานใดดอกจ้ะเพราะว่านั่น เฮาเฮ็ดงานแล้วเฮาเว้านำคนแล้ว กินมันออกนะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยกัน ระวังนะจ๊ะระวังเจ้าของย่านเพิ่น ตำหนิเฮาว่าเฮาเป็นคนนั่น โตเหม็นนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ กินต่อนะจ๊ะเนาะ ยำแดกบ่แดกกะเตะเขาโกย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ หิวจ้ะ เนื้อนี่อาจสิกินบ่หมดดอกจ้ะสาวเรือหน่อยอาจสิกินบ่หมดไว้ที่ จงไว้เฮ็ด กับข้าวให้พ่อบ้านนำเนาะจ้ะเนาะ หมูมื้อวานที่สาวเรือหน่อยย่างนะจ้ะพี่น้องจ้ะอัน อันพ่อบ้านเพิ่นกินหมดแล้วจ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้องมามากินน้ำกันจ้ะ อืมพริกหยวกไงจ้ะพริกพริกหวาน แซ่บจ้ะ แบตโทรศัพท์สาวเรือหน่อยก็ใกล้สิหมดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าน้ำชาร์จแบตอัน หม่องชาร์จแบตมันพังจ้ะข้างโทรศัพท์นะจ้ะหม่องชาร์จแบตนะจ้ะ เสียบแบตบ่เข้า อืม อืม ลองตอนใหญ่จ้ะ <laughs> ใหญ่สำหนาสาวเรือหน่อยเลยจ้ะเห็นหน้าปะจ๊ะเอ๋ อืมอ้าว ตอนเนาะ ตอนใหญ่หลายก็ติดคอจ้ะพี่น้องจ้ะต้องตอนน้อยๆจ้ะ หย่ำบ่แหลกเดี๋ยวมันจะไปพันใส่เนาะจ้ะเนาะ กระเทียมอีกจ้ะ บ่ได้ไปใส่เนาะจ้ะเนาะกินได้จ้ะกระเทียมเลยจ้ะ เว้ากับอันผู้ใดก็จ้ำจ้ะ คำตาสวดจ้ะ อืม อืม แซ่บ ยายเราอยากที่ออกมาอยู่จ้ะป้าข้างบ้านเนี่ยจ้ะ แต่ว่าเราเห็นสาวเรือหน่อยนั่งถ่ายคลิปอยู่เนาะจ้ะเนาะเราก็เลยจ้องจ้องเบิ่งเบิ่งจังซั่นเนาะที่ออกมาบ่ออกมา อยู่ แบบ ดอกถั่วลันเตาเนาะจ้ะเนาะสาวเรือหน่อยปลูกไว้ เนื้อก็เบิ่งซีดๆอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสาวเรือหน่อยล่างออกจากบางไรนะ เนื้อสดนี่แหละจ้ะ อืม พี่น้องอาจจะไม่เห็นนะจ๊ะเนาะ เห็นปะจ๊ะ นี่จ้ะ อืม เหลือด้วยจ้ะ โบกสุดท้ายแล้วจ้ะเนาะ โบกสุดท้ายเลยจ้ะถ้าเบิ่งนะจ้ะเนาะว่าพยาธิในท้องสาวเรือหน่อยสิตายบ่จ้ะ หรือว่าสาวเรือหน่อยสิตายเองจ้ะ ยกจ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ กระเหล่าขาวนะจ๊ะเนาะ กระเทียมจ้ะ ไม่ได้กินข้าวหมดมือจ้ะพี่น้องจ้า เอ้ย ฉันได้ตาย ไม่ได้กินข้าวหมดมือจ้ะพี่น้องจ้า จงไว้จ้ะจงท้องไว้เพื่อสิ่งนี่อย่างเดียวจ้ะ เนี่ยอาหารสิงโตเนี่ยจ้ะจงไว้อย่างเดียวเลยจ้ะท้องของมันเท้าเรือหน่อยจ้ะหิวปันใดก็อดเอาเนาะจ้ะเนาะ กินจ้ะ อยาก กินต่อนะจ๊ะเนาะ จุดบกหัวเขียวจ้ะ แม่นหลาย ดีขมขมบุมีจ้ะพี่น้องจ๋า มีเลยจ้ะ บ่มีจ้ะ ดีกับบ่มีจ้ะ น้องค้อนหัวจะหมดไปจ้ะพี่น้องจ๋าแต่เขาไปสั่ง น้ำร้านฝรั่งยังไงน้ำร้านข้างเสือจ้ะพี่น้องมันก็ได้เยอะจ้ะแต่หากว่า คือ แต่ จากอายเพิ่นนะจ๊ะ อยากอายเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าโอ้ยพวกเธอมีให้กิน จ้าพี่น้องจ๋าบางใดกล้องกล้องสดใสก็เดิมบ่จ้ะเห็นสิวสาวเรือหน่อยบ่ เห็นผมงอกบ่จ้ะเห็นผมงอกบ่ <laughs> ตั้งผมกล่องไม่จ้ะกินต่อจ้ะกินต่อ คำตาสวดอีกแล้วจ้ะ ผักที่ร่มแล้วจ้ะเนาะ อืมอืม หยุด เนาะจ้ะเนาะตรงกลาง อืมตลาดเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะ เขาที่หาว่าสาวเรือหน่อยเป็นปอบหรือเปล่าก็บ่จักเนาะจ้ะเนาะ นั่งยืนเบิ่งอยู่วังใดนะจ้ะคนข้างบ้านจ้ะ นี่จ้ะคำใหญ่ๆอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยำบ่แหลกอะ ไปแหลกอยู่ในท้องอ่ะนะจ๊ะเนาะ อืมอืม แซ่บจ้ะ โอ้ยแมงมันกันไร อืมง่ายปกๆนะ อืมอืมอืม จ้ะบ่ไหวดอกแมงวันหลายเบิด กินแบบ บ่มีความสุขจ้ะ ตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ เหนียวอยู่จ้ะเนื้อเหนียวจักหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสาวเหลือหน่อยอาจจะซื้อเนื้อมาผิดจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไว้งวดหนาเนาะจ้ะเนาะแก้โตไหมเนาะจ้ะเนาะ คำนี้จ้ะมาจ้ะ แซ่บๆน้ำกันเลยจ้ะ อืมอืม อืม คำเด็กน้อยจ้ะ ซื้อมาผิดแล้วจังใดก็ต้องกินเพิ่นจ้ะคือเก่าเลยจ้ะกินคือเก่าแหละซื้อมาผิดแล้วต้องกินเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม คำเด็กน้อยจ้ะมันแม่นคำตาสวดตอนเนี้ย คำเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ อืม แซ่บจ้ะ ฮะ ดูดกันจ้ะ สุดยอดจ้ะ ค้านแมงวันจ้ะ ไล่ มากะ คือเก่าจ้ะมาคือเก่าจ้ะไล่ไปกับมาคือเก่ามาอีกแล้วจ้ะอันก็จบคลิปไว้รำคาญคักจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะอาจจะเป็นนั่นบ่รู้ว่าสาวเรือหน่อยเจมพับ พ่อมีพี่น้อง ไปใส่เนาะจ้ะเนาะเข้าป่าลงน้ำเข้าเมืองแล้ว ค่อยๆเบิ่งอากาศน้ำเนาะจ้ะเนาะว่าสาวเรือหน่อยเจมเที่ยวใส่เนาะจ้ะเนาะกราบสวัสดีและขอบคุณมากๆเลยเนาะจ้ะเนาะที่ว่า เขามารับเบิ่งและรับชมเนาะจ้ะเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า